เดินมาไม่รู้ สะดุดอะไร อะไรนะคะ แล้วมันไม่ดีใช่ไหมคะ ต้องให้มาตอนมืดใช่ไหม ค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวต้องบอกให้คุณเนตรและ เนตรมีพี่น้องทักว่ายังไม่มืดพี่ก็มาแล้ว แสดงว่าอยากให้มาตอนมืด นะคะ เพราะฉะนั้นตอนไหนเขาบอกให้มาตอนไหนก็มาน่ะ ตอนแรกเขาก็บอกคุณเนตรก็บอกนัดเอาไว้ทุ่มหนึ่งแล้วก็โทรไปบอกว่าหกโมงได้ไหมก็ต้องได้นะคะกี่โมงก็ได้ คนอย่างเราอ่ะยืดได้หดได้ ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าบางทีมันก็ต้องยืดหยุ่นสำหรับวิทยากรคนก่อนเราหรือคนถัดจากเราอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไร ก็ เหนื่อยยังคะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเหรอค่ะ พรุ่งนี้ยังจะเดินกันใช่ไหมได้ยินน่ะ รู้สึกคึกคักเลยนะคะเพราะว่าจะเดินเนี่ย นั่งอยู่นี่มันคงเมื่อยพอเดินแล้วมันมีชีวิตชีวา แล้วก็จะติดตามข่าวนะคะจะคอยฟังว่าพรุ่งนี้ไปไปปปชใช่ไหมคะ แล้วก็ดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ยังไงยังไงทักษิณเขาก็ได้อยู่แล้วไอ้ใบบริสุทธิ์ที่ว่านี่ เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะใบบริสุทธิ์พอดีเราอาจจะห่างเหินวงการนี้ก็ได้ก็เลยไม่ได้ยินรู้ว่าเขามีการคุมประพฤติมีอะไรนี่รู้แต่ไม่รู้ว่าต้องได้มีใบบริสุทธิ์ มันจะบริสุทธิ์ได้ไงพี่น้องใบบริสุทธิ์คือคนที่เข้าคุกติดคุกแล้วพอจะออกมานี่ค่ะได้รับอภัยโทษแล้วก็ออกมาเขาก็มีใบบริสุทธิ์ให้รู้ว่าคุณเนี่ยพ้นโทษแล้วไอ้เนี่ยไม่เคยเข้าคุกเลยแล้วจะมีใบบริสุทธิ์ไปทำไม อะไรคุณป้า คุณป้าไม่ใช่อะไรหรอกมานั่งใกล้ๆจะได้ตะโกนแล้วเราได้ยิน ถ้านั่งไกลเดี๋ยวไม่ได้ยินนะคะมีส่วนร่วมเสมอเลยเวทีเราเนี่ย น่ารักมากนะคะ ทำให้เราพูดพูดไปบางทีลืม ก็ช่วยให้เรานึกได้บางทีเราพูดพูดไปท่านพูดแทรกไม่ลืมก็ช่วยให้เราลืมก็ได้ นะได้ทุกอย่างเลยอเนกประสงค์มากเลยนะคะ ถ้าท่านท่านจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย ข่าวสารต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เรางงได้เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงกันแน่ ทักษิณนี่ก็วุ่นวายไม่เลิก เดินทางไปนู่นไปนี่ อย่างตอนที่เขาเลือกตั้งนายกอบจที่ปทุมก็ไปก็ไปสร้างปัญหาให้กับผู้สมัครนั่นแหละเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนายกอบจคนเก่าเนี่ยเดิมทีเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นลูกน้องทักษิณนั่นแหละเขาก็บอกว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยไม่ให้น้องคนนี้ละไปเชียร์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ แล้วก็คนนั้นก็ได้นะคะเป็นนายกอบจ แต่ขอโทษ ได้ก็จริงแต่โดนคดี โดนคดีทุจริตสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาเป็นนายกอบจอยู่แล้วน้ำท่วมซื้อถุงยางชีพน่ะทุจริต ถ้าทุจริตแล้วเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยต้องพ้นตำแหน่ง อย่าไปว่าเขาสิดิฉันยังไม่ว่าเลย นะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็ยังมีปัญหามีปัญหาก็คือว่า พวกนี้เนี่ยทำเหมือนตัวใหญ่เหมือนใจใหญ่จริงๆแล้วใจแคบ ท่านเห็นข่าวใช่ไหม ท่านเห็นข่าวใช่ไหมคะว่า วันอยู่บำรุงกับพ่อเขาก็ไปหาบิ๊กแจ๊ส เพราะเขาคุ้นเคยกันมาก่อน ในขณะที่ทักษิณเนี่ยเชียร์เชียร์นายกชาญ แค่นี้แหละค่ะโกรธ ข่าวก็คืออุ้งอิงเนี่ยก็เรียกวันเนี่ย ลูกตัวลูกชายเนี่ยนะคะมาพบแล้วคงต่อว่าอะไรมากมายเมื่อวานวันก็ออกมาประกาศแล้วขาขอลาออกจากพรรคเพื่อไทย สุดท้ายเขาก็อยู่กันไม่ได้พี่น้อง พอเขาลาออก ก็อูต่อว่าออกมาแก้ตัวกันใหญ่เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาไม่ไล่พ่อหรอกไม่ไล่คุณเฉลิมหรอก เฉลิมไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้วจะรู้สึกให้เฉลิมออกมาด่าทักษิณสักทีหนึ่งด่าใครก็ตามแล้วคุณก็จะรู้สึก ถึงตอนนี้ก็ไม่ไล่แล้วคนที่ออกจากพรรคไปก็มีวันคนเดียวนะคะแต่วันคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ ฤทธิ์สงจะเป็นยังไงเพราะเป็นพวกเดียวกันไงก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วใครจะอยู่มันจะมีข่าวอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็อ่าไปไปปทุมแล้วมีข่าวทักษิณไปสุรินทร์เพราะว่า นายกไปสุรินทร์ ทักษิณก็ไป นายกไปท่านเห็นรูปไหมถ้าท่านเข้าไปดูในในคลิปเนี่ย นุ่งกางเกงยีนไปทำพิธีเปิดกรวยเนี่ยพิธี เขาเรียกพิธีอะไรเนี่ย ต้องไปเปิดกรวยเปิดกรวยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะพอไปเปิดกรวยเนี่ยนุ่งกางเกงยีนอ่ะ โอ้ยก็ให้คนอื่นไปทำแทนซักก็ได้ ดีกว่าไปทำอย่างเงี้ยไม่เคารพนับถือเลยราชประเพณีเนี่ยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฉลองวัน วันพระราชสมภพของในหลวงรอสิบใช่ไหมคะก็จะมีทำพิธีที่โน่นที่นี่นุ่งกางเกงยีนเดี๋ยวเห็นนึกว่าไม่ใช่นะคะพออ่านดูแล้วยังต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง แล้ว แล้วก็จะมีภาพของทักษิณ ไปงานไปวัดแล้วมีงานบวชเณร ท่านเห็นรูปไหม นั่งบนเก้าอี้พระนั่งกับพื้นนะพี่น้อง อะไรคนขนาดรุ่นนี้แล้วไม่รู้อะไรควรไม่ควรเหรอ โดยปกติแล้วเนี่ยในหลวงเจอพระยังกราบเลย ไอ้นี่คุณเป็นใครอ่ะ แล้วคุณก็นั่งบนบนเก้าอี้ แล้วก็พระนั่งกับพื้น ฮะ อ๋อพระค่ะนะคะนั่นแหละก็คือมันมันไม่ถูกอ่ะจริงๆเรื่องนี้เรื่องเล็กน้อยมากเลยนะเพียงแต่ว่าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณต้องทำให้เป็นตัวอย่างแล้วคุณต้องยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ควรหรือไม่ควรคุณต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้ หรือว่าคุณไม่อยู่เมืองไทยสักสิบเจ็ดปีคุณก็เลยลืมเหรอ รู้สึกว่ากลับมาก่อนที่จะไปนี่นะคะ ไม่ใส่ใจวัฒนธรรมประเพณีไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้เลย ถึงได้โดนข้อหา ที่เข้าไป ไปทำพิธีในวัดพระแก้วก่อนที่จะถูกต้องออกไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่กลับมาเนี่ย ไปนั่งในวัดพระแก้วไปนั่งในที่ที่ใครก็นั่งไม่ได้ ยกเว้นในหลวงองค์เดียวเท่านั้นเก้าอี้ตรงนั้น อุตส่าห์ไปนั่งแปลว่าอะไร อย่าบอกนะว่าไม่รู้ดิฉันก็ต้องเดาว่าอยากเทียบบารมีใช่ไหม พอนี่ก็เหมือนกันไปเจอพระใครๆเขาก็นั่งโอ้ต่อให้เป็นเจ้านายขนาดไหนก็ตาม พระอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องไหว้ อันนี้ก็นั่งอยู่บนบนเก้าอี้ให้พระนั่งอยู่กับพื้น ลืมหรือไงประเพณีแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องแล้วยังอยากอยากจะกลับมาดูแลบ้านเมืองอีกเหรอ แล้วลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองตอนสมัยที่อยู่น่ะ ทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งอยู่เมืองไทยไม่ได้ ตอนนั้นนี่มีคดีทุจริตมากมาย มีอยู่คดีหนึ่งเรารู้เราก็โมโหก็เจ็บแค้น ให้รัฐบาลพม่ากู้เงินรัฐบาลไทยไปเพื่อมาซื้อ ไอ้เครื่องอุปกรณ์อะไรบริษัทของตัวเอง มันทุเรศไหม เอาเงินหลวงเอาเงินรัฐบาลไทยเนี่ยให้รัฐบาลพม่ากู้ยืมเพื่อที่จะเอามาซื้อของตัวเองอ่ะ หาประโยชน์เข้าตัวเองโดยที่เอาเงินหลวงเนี่ย ให้เขายืมไป ช่างทำได้ เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแล้วไหนว่ารวยนักรวยหนาหรือรวยเพราะแบบนี้ ก็เลยบอกว่าแล้วพวกนี้พอกันนะคะท่านจะเห็นว่าอย่างอย่างนายกเนี่ย ไม่ค่อยศึกษาหรือยังไงก็ไม่รู้ ท่านก็จะเห็นเมื่อก่อนนี่ใหม่ๆเนี่ยการแต่งตัวแต่งกายถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยไปเมืองนอกเมืองนาไปพบ ผู้นำต่างประเทศไม่เคยนึกถึงหน้าตาคนไทยเลยไม่นึกจะรักษาหน้าตาคนไทยเลยใส่เสื้อสีคือสูทเราก็จะเห็นธรรมดาเขาจะถ้าเป็นงานพิธีอย่างเงี้ยเขาจะใส่สูทสีเข้มๆรองเท้าถุงเท้าแต่ไม่มีถุงเท้าแดงแดงข้างเขียวข้างอย่างเงี้ยนะคะ พอมาถึง นั่นแหละแล้วก็ทำไป เนี่ยพวกนี้ที่จริงพูดอะไรไปรู้หมดเลยนะเนี่ย แต่ก็ชอบฟังใช่ไหม ชอบฟังโอ้ย ยิ่งด่าเท่าไหร่แล้วยิ่งชอบ แต่ขอโทษยี่ห้อรัชฎาภรณ์ด่าใครไม่เป็น อย่าโหดิ ด่าไม่เป็นพูดความจริง อะไรไม่จริงไม่พูด นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเห็นว่า เขาเขาไม่พิถีพิถันไม่นึกว่าไม่นึกถึงหน้าตาเราไปต่างประเทศ เขาบอกว่าเขาจะไปขายผ้าขาวม้า แต่งตัว เออขอโทษไม่ใช่สแต่งตัวเนี่ยโอ้ยแบบ มันไม่เหมาะนะมันไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นสีสันรูปแบบก็ตามแล้วก็รวมทั้งอุ้งอิงก็เหมือนกันเวลาไป แล้ว เพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้เนี่ยคิดอะไรได้เราก็ไม่รู้หรือว่าคิดอะไรไม่ได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเขาไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอผ้าไหม อยากจะให้นักเรียนไทยเนี่ย เอาผ้าไหมมาตัดเสื้อนักเรียนมันบ้าไหม ผ้าไหมนะคะหนึ่งแพงสองดูแลรักษายาก สามเอามาตัดเสื้อนักเรียนมันจะใส่ได้นานสักเท่าไหร่ดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบใส่เสื้อไหมแต่เสื้อไหมตัวหนึ่งใส่ได้สิบปีนะ เพราะว่าเราต้องดูแลอย่างดูแลอย่างดีอะเวลาซักเวลารีดแล้วถ้าเป็นเสื้อนักเรียนถ้านักเรียนชั้นประถมอะมันจะใส่ได้สักกี่วัน คิดได้ยังไงอะ <laughs> พูดไม่ออกเลยพี่ๆนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอบแทนหมด แล้วก็ พูดจาไม่เพราะนะนั่งอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ พอมาถึงตอนนี้นะคะตะกี้ก็ฟัง เขาคิดอะไรแปลกๆเขาเขาไม่ใช่คนที่จะมาดูแลพี่น้อง น้ำมันตอนหาเสียงจำได้ไหมคะ ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์ถ้าสามปอ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะลดราคาน้ำมันลดราคาก็ว่าไปตอนนี้ดีเซลจะขึ้นอีกบาทหนึ่งละ ขึ้นทุกวันเลยจะขึ้นอีกบาทหนึ่งแล้วเนี่ย แล้ว แล้วจำไม่ได้เหรอว่าตัวเองพูดอะไรปกติใครก็บอกว่าถ้าเป็นนโยบายหาเสียงเสร็จแล้วต้องพยายามทำให้ได้ ตอนนี้ค่าหาเสียงอะไรบ้างจะลดค่าน้ำมันลดค่า ลดน้ำมันลดไฟฟ้าลดน้ำลดอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดเลย บอกว่าจะทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลย ตอนนี้เนี่ย เรื่องเกษตรกรเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยคนละปุ๋ยคนละครึ่ง จะให้เมื่อก่อนเนี่ยสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยสมัยรัฐมนตรีเฉลิมชัยอยู่กระทรวงเกษตร ปุ๋ยให้ถึงเวลาที่จะทำที่จะทำนาที่จะที่จะปลูกพืชทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะให้ช่วยชาวนา ด้วยเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือ สองหมื่น บาท พอมาถึงรัฐบาลนี้เปลี่ยนนึกว่าเท่ ปุ๋ยคนละครึ่ง ไอ้เงินดิจิตอลหมื่นบาทนะทำไมไม่ทำละครึ่งเหมือนลุงตู่ ไอ้ไอ้ดิจิตอลนี่จะให้เรามาใช้เป็นเงินดิจิตอลไอ้อย่างนี้คิดได้เพราะตัวเองมีผลประโยชน์แล้วพออย่างเงี้ยพอปุ๋ยเนี่ยพอรัฐบาลก่อนนี่เขาช่วยชาวบ้านช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทมาถึงตัวเองก็จะเปลี่ยนไม่อยากเอาแบบเขาไง ก็จะให้คนละครึ่งคือไร่ละห้าร้อยบาท ไร่ละห้าร้อยบาทครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยชาวบ้านจ่ายเองก็คือห้าร้อยก็เป็นพันหนึ่งแต่พันคราวก่อนก็ได้ฟรีไงพันหนึ่งไอ้นี่ได้ห้าร้อยแล้วรัฐบาลให้ห้าร้อยแล้วตัวเองก็ต้องจ่ายห้าร้อย คิดอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆเวลานึกถึงพี่น้องเกษตรกรนึกถึงพี่น้องเนี่ย ก็คิดอย่างเงี้ยค่ะคิดไม่ให้ไม่ให้เหมือนเดิม พี่น้องทั้งหลาย ถ้าฟังแล้วเนี่ย เราบอกว่า เนี่ยปุ๋ยคนละครึ่งมีอะไรที่หาประโยชน์ให้กับ นายทุน เหมือนกับที่วันก่อนเราพูดเรื่อง เรื่องทับลาน เรื่องป่าสงวนที่จริงป่าสงวนพื้นที่ป่าประเทศไทยมีเยอะมากเลย แล้วทีนี้ยกตัวอย่างแค่ทับลานที่วันก่อนเนี่ยเราพูดกันมาสองสามวันแล้วพี่น้อง เราพูดมาตั้งหลายวันแล้วก็ต้องถามว่าแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไง สุดท้ายคุณยังจะให้นายทุนก็ไปเอาที่ดินตรงนั้นเหรอ พอให้ทุกท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ชูคำขวัญ save ทับลานก็แปลว่าให้พี่น้องเนี่ยไปลงชื่อกันใครที่จะรักษาทับลานไว้แล้วก็ไม่ให้ถูกบุกรุกถูกเอาไปทำที่ไม่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวก็ยังถามเลยว่าเอ๊ะ มันให้คนทั้งประเทศทำ แสดงความเห็นแน่นอนคนทั้งประเทศคนที่มาอยู่ทับลานก็ต้องอยากจะสงวนทับลานเอาไว้ดังนั้นตั้งคำถามว่าทำไมไม่ให้ผู้มีส่วนได้เสียก็ไปตกลงกันเองแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยคนลงชื่อเป็นล้านแล้วพี่น้อง save ทับลานเนี่ยนะคะ ฉันเลยบอกถ้าไม่จัดการดีๆอีกหน่อยไม่ต้องต้อง save ที่อื่นอีกเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยป่าเยอะ แล้วมันก็ร่อยหรอลงทุกวันอย่างเงี้ยรัฐบาลทำอะไรรัฐบาลก็ไม่ทำอะไร พอมาถึงตอนนี้ปล่อยให้พี่น้องทะเลาะกันเอง นะคะเพียงแต่ตัวเองก็พยายามที่จะหาว่าทรัพยากรของเมืองไทยมีอะไรบ้างในประเทศไทยเหลืออะไรอีกบ้างที่จะเอาไปขายได้อย่างเช่นระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เนี่ยขนาดไปรับฟังความเห็นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพูดไปละเรื่องระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้พี่น้องเชื่อไหม หน้าไม่อาย หน้าไม่อาย เห็นลิซ่าเขาซื้ออะไร ของขายได้ดี เอามั่งละ บอกให้ลิซ่าให้มาซื้อคอนโดที่เมืองไทยแสนสิริก็กำลังรออยู่ บอกเลย อ่ามาซื้อมั่งมาซื้อมันจะได้ราคาขึ้นไงถ้าลิซ่าซื้อ แล้วก็บอกให้มาซื้อหน่อยแล้วก็มีบรรทัดข้างล่างแสนสิริรออยู่ ก็คือให้มาซื้อของตัวเองหน้าไม่อายอ่ะ ดิฉันที่จริงเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยว่าใครนะคะ แต่ถ้าไม่อายเราก็ต้องบอกว่ามันไม่อาย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่จะให้ต่างชาติมาซื้อได้เก้าสิบเก้าปีเนี่ย ก็ถ้าต่างชาติมาซื้อเนี่ยแล้วก็ อยู่ได้ถึงเก้าสิบเก้าปีเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้คอนโดเล็กๆอย่างนี้หรอกมันก็ต้องแสนสิริไอ้รายใหญ่ๆนั่นแหละพี่น้อง ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยไม่อายมั่งเลยเดี๋ยวก็เลยบอกโอ๊ยตายแล้ว เนี่ยไม่อยากจะบ่นเลยนะเนี่ย เอาไว้ ดิฉันเสนอ ที่บังเอิญว่าคราวที่แล้วเล่าให้ท่านฟังว่าที่ทับลานเนี่ยชาวบ้านเนี่ยถูกฟ้องเยอะ ฟ้องคดีเยอะแล้วก็ ทนายที่พักเนี่ยคุณราเมศรัตนชเวงเนี่ยเขาก็ไปช่วย ศาลยกฟ้องสี่ร้อยกว่าราย ที่เป็นชาวบ้านกับมีเจ้าอาวาสที่ไปสร้างสำนักสงฆ์แล้วก็ตอนนั้นก็ช่วยกันพี่น้องก็มาร้องเรียนคุณเกียรติสิทธีอมรเนี่ยก็เป็นอดีตนะคะเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เขาก็พยายามช่วยตอนนี้เขาก็เสนอว่ารัฐบาลเนี่ยต้องใช้ one map one map แปลว่า ใช้แผนที่อันเดียวตอนนี้นี่ห้าหน่วยงานมีแผนที่ห้า ห้าอัน แล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่า <coughs> พอจะไปอยู่ตรงนี้มันก็เป็นที่อุทยาน <coughs> ไปอยู่ตรงนี้เป็นที่ป่าไม้ไปอยู่แผน <coughs> แผนที่มันไม่มันไม่ตรงกันเราก็เรียกร้องว่า ให้ใช้พื้นที่วันแมป แล้วถึงเวลาชาวบ้านมาร้องเรียนที่สภาท่านชวนเป็นประธานสภาท่านก็เปิดห้องให้ไปนั่งคุยคุยกันในห้องท่าน <coughs> ถึงตอนนี้เราก็เลยเนี่ยก็ไปคุยกัน เราเปิด เราเปิดเวทีตรงลานตรงหน้าพรรคเนี่ยคุยกันหลายเรื่องแล้วก็เสนอแล้วก็ไปทำเป็นคนดำเนินการเองด้วยเดือนพฤษภาเป็นวันกรรมกรเราก็เอา เอาไรเดอร์ มอเตอร์ไซค์ที่ขับ ส่งอาหารเนี่ยนะคะส่งของเนี่ยเอาไรเดอร์ไปคุยกันปัญหาไรเดอร์คืออะไรแล้วเราก็สรุปเพื่อที่จะเสนอไปเจรจาไปคุยกับกระทรวงแรงงาน พอถึงวันสตรีสากลปีเดือนมีนาเราก็คุยกันเรื่องวันสตรีเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะมันเป็นวันมันก็เป็นเรื่องวันสิ่งเขาคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อม วันสิ่งแวดล้อม เราก็เอาชนเผ่า ประเทศไทยชนเผ่าเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เขาก็อยู่มานานถ้าท่านก็รู้เนี่ยนะชนเผ่าอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยเขาอยู่มานานเขามีประเพณีมีวัฒนธรรมเขาแต่เขาก็ถูกไล่ที่ไงก็ต้องมาคุยกันว่าเขาจะอยู่ได้อย่างไร ก็คุยกัน เสร็จแล้วก็เราก็จะคุยกันเรื่องอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะคุยเชิญคนนั้นคนนี้มาแล้วก็คุยกันอยู่ที่อยู่ที่ลานอยู่ที่ลานตรงหน้าพรรคนั่นแหละ ก็ก็เชิญชวนท่านด้วยโดยส่วนใหญ่ที่ฉันเป็นคนดำเนินรายการนะคะมันจะได้สะใจ เนี่ยวันนี้เนี่ยตะกี้เนี่ยเห็นไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์เขานัดชุมนุมกันนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ลดราคาน้ำมันเนี่ยเขาก็ตะเวนกันอยู่เดี๋ยวไม่ได้ไปด้วยปกติเวลาเขาชุมนุมเราก็จะไปกับเขาด้วยนะคะมันก็ ฝากท่านทั้งหลายพรุ่งนี้จะไปปปช.ไปทำอะไรนะ ถามอะไร ถามอะไรนะคะ สรุปแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องก็ไปกันแล้วกัน <laughs> นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะติดตามท่าน นี่นะพูดถึงทักษิณอีกสักหน่อยไม่พูดถึงนอนไม่หลับ เขาบอกว่า อดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณทวีชูทรัพย์เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันก็จะต้องทำเรื่องขอพระราชกฤษฎีกาขออภัยโทษนะคะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยทำมาแล้วแปดปีแปดฉบับนะคะแล้วก็เวลาปล่อยตัวไปก็ปล่อยไป เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า อย่างคุณทักษิณเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้ามาติดคุก พอติดคุกแล้วเนี่ยเราก็บอกเขาก็บอกว่าถึงเวลา วันสำคัญสำคัญเขาก็พระราชทานอภัยโทษแล้วก็ให้ออกจากคุกแล้วเขาก็ให้ใบบริสุทธิ์ เขายังถามเลยอดีตอธิบดีนะคะ ถามว่าถ้าคุณไม่เคยติดคุกเลยคุณจะเอาใบบริสุทธิ์ไปทำไม ไม่เคยติดคุกแต่จะเอาทุกอย่างไงที่เขามีอยู่แล้วก็รับประกันว่าตัวเองอะ <coughs> ว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ทำตามกระบวนการขั้นตอนทุกอย่าง ต้องขอประทานโทษมันไอ พอนะคะขอบคุณค่ะ อะไรนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์รัชฎาภรณ์แก้วสนิทอีกครั้งหนึ่งครับ